สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเปียกนำแม่หมอนเด้อ ข้าวเปียกข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวต้มเด้อ เปียกต้ม ข้าวเปียกไก่ มาแซ่บๆ ยามมื้อแลงกินข้าวเปียก ซื้อข้าวเปียกไก่มากิน มาแซ่บๆ นำกันจ้า ฮ้อน ไปซื้อข้าวต้มมากิน แซ่บพี่น้อง มาเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจ FC ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศเด้อ เพื่อนๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ กินนำแม่หมอนเด้อจ้า อาบน้ำก็ฮ้อนคือเก่า แดดหมดมื้อมื้อนี้ ไปเล่นนำแม่น้อย นำนางอ้น ค่ำแล้วก็มา เสียงนกฮ้องจูจี้จูจี้ กินง่ายๆ กินผู้เดียว <laughs> อยู่ผู้เดียว กินแบบนี้กินง่ายนะพี่น้องนะ เผาเปิดเผาเบื่อกันเด้อ <laughs> แมงเม่าขี่มา แมงเม่าเริ่มมาแล้ว ค่ำถึงไม่มีแมงเม่า หน้าฝนแล้วมีแมงเม่าแล้ว อยู่ผู้เดียวก็ว่างดีได้หนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีหมู่บ่มีคู่ อยู่กับลูกกับหลานไปแนวหนึ่ง <laughs> คนละอย่าง อยู่กับลูกกับหลานก็ม่วนไปหนึ่ง หยอกลูกหยอกหลาน ออกไปไหม เนาะ บ้า นั่งเลย ลงไป ลง ลงนี่ เฮียนขึ้นเฮือนบ่เจ้าเนี่ย บ่เมือหน้าเลยเนาะ ลงไปไหม เจ้าคือบ่ไปอยู่นำผู้เจ้า เจ้าผู้ อยู่นางหล่าผู้ อยู่นำข่อยเฮ็ดหยังแหละ ฮะ คือบ่เมือ บ่เมือแล้ว ผมอยากเมือ เธอมอนขี่รถออกไปกะเซย เบิ่งเซย บ่ได้แล่นนำก้นเด้ แน่เบิ่งเซย คันนางหล่ามานี่ แล่นนำก้นเลยแหละ มื้อนั้นเพิ่นแล่นนำบ่ทัน นางหล่าเมือปะเพิ่น <laughs> เลยกลับมา แมงเม่าโคตร แมงเม่าโคน ขั่วกินมันๆ แมงเม่านี่นะ แมงเม่าโคน แมงเม่าปวกอันนั้นนะ ปวกใหญ่ๆ นะน้อง คันมีหลายนี่ ขั่วกินแซ่บ มัน แมงเม่ามากวนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ำเพื่ออาบน้ำอาบใน ก็เลยลงคลิปค่ำ เบิ่งไก่เบิ่งกา เขาคอกเขาแรง เขาเลี้ยงย่างเขาก็ต้องเบิ่งติดตามมันครบบ่ เกลือไก่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เออนางนี่ ไปเรื่องเด้อ ซื้อกินไปสิ แล้วคันเฮาต้มก็มันต้มหลายกินบ่เบิด เสียของพี่น้อง ซื้อเอาถุงละ20 บาท 10,000 กีบ ยังเมาน้อยๆ พี่น้อง ใส่กล้องหน้ามันจะมองเห็น กล้องหลังเนี่ยเที่ยวเบิ่งแต่นาฬิกา <laughs> กล้องหลังเนี่ยเที่ยวเบิ่งแต่โมง กล้องหน้าแค่แน่ กล้องหน้าก็เบิ่งไกลก็บ่เห็นหุงคือกันได้แม่หมอนนะ ใส่แว่นแล้วเดี๋ยวนี้นะ เสียสายตา ถอนแข้วหลายเหล่ม เสียสายตาเด้อพี่น้อง ถอนแข้วสามเหล่มแม่หมอนถอน แข้วสุด คลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย <laughs> เอ้ย